ดูเหมือนว่าเจ้า ทางมันจะขาดไปสินะ เจ้าอยากจะข้ามอย่างนั้นเหรอ
Yes, Daddy.
ได้เลย เอา ทำไงไว้ เอาเชี่ยวุฒ เยี่ยม ไปกันเลย โหผ่านฉลุย Level complete คันนี้มันไม้ด้วยฮะ ผ่านฉลุย อันนี้เป็นรถตู้อย่างนั้นนะ รถตู้โง่ๆอยากจะผ่านถนนนี่อย่างนั้นเหรอ ทำอย่างอื่นได้ไหม ทำไม่ได้เลย นี่ไง ไป เอา ไปไม่ได้อะ โอ้แล้วกูต้องทำตามมึงทุกอย่างใช่ไหม <laughs> โอเค แกะด้วยเอ้ย เอา ไอ้เหี้ย นี่กูทำตามมึงแล้วนะมันจะพังเลยแหละ อะไรกันเนี่ยนี่มันแย่สิ้นดีเลย Shift and click เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เองขยับ ไป โอ้โหแข็งแรงไม่มีหย่อนคล้อยอะไรทั้งนั้นแข็งแรง มีตำรวจอยู่ข้างบนด้วย yes เอาละ เรียบร้อย ผ่านเธอหลุย อย่างง่ายดายเลยล่ะ ต่อไป สะพานแขวนเหรอ เฮ้ย เจ๋ง ไป นิ่งไม่ไหวติง อ่ะไปดิ ไม่กูต้องทำตามให้หมดด้วยเวย เฮ้ย อย่างเจ๋งอ่ะ มีระบบเรือด้วย ไปแล้ว วัวยังยืนงงอ่ะแล้วมึงจะมาจอดตรงนี้ทำเพื่อ มึงจอดชนตูดกันอีก ต่อไปทางเหิน เอา แม่งไม่เหินแม่ง ดิ่งลงไปเลย โอ้
I believe I can fly.
นี่ครับ ไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไรเลย การสร้างสะพานที่ดีได้จากจุด A จะไปจุด A เนี่ยก่อนอื่นเราจะต้องสร้างถนนกัน ไปตรงๆมันไม่ได้ครับ มันแบบมันซ้ำมันเชยไปเป็นตรงนะ เราจะพารถ นี่เราจะพารถของเรานั้นไป ทัวร์ยังไงล่ะ ทัวร์ที่ไหนอย่างนั้นล่ะ นรกไงล่ะ สะพานเราจะต้องแบบยืดหยุ่นยืดหยุ่นมากเลยนะครับ ปล่อยแม่งไป ไหนลองดูดิ ไง พุ่งลงน้ำไปเลยเหี้ย โอ้ยืดหยุ่นจนแบบ หลุดลุ่ยไปเลย เราผิดอะไรวะเราผิดตรงไหนเนี่ย โอ้ยไง มีตัวค้ำเนี่ยมีตัวค้ำแล้ว ต้องผิดพลาดอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยค้ำสองตัวเลย แข็งเกะ ร้อนเป็นใจเป็นมุมเลยสัตว์ มา นี่ไง นี่ไงเอ้ย มันเงินมันเกินแล้วสิ ลบก่อน ไม่ เสียงโคตรเหี้ยเลย โอ้ เหมือนเหยียบตุ๊กตาอะไรแบบ ฟีบแล้วฟีบ คนที่มาใช้บริการสะพานของเรานั้นจะสามารถที่จะสนุกกับสะพานได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ยากอย่างนี้วะเนี่ย รู้อะไรไหมถ้ามันจะไม่ยากเลยถ้ากูทำดีๆนะ แต่ว่ามัน ทำดีๆไม่ได้อะมันต้องแหวกแนวมัน กูยอมแพ้แล้วสัตว์ <laughs> เนี่ยกูก็ไม่ไปไหนเลยพี่ <laughs> แม่งเอ้ยกูทำดีๆก็ได้วะ งบ 7,000 นี้จะไม่สูญเปล่าอย่างแน่ นี่กูทำดีเลยนะ แม่งอยู่นานนี้กูไม่ผ่านไปไหนใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะพลาดอย่างนั้นเหรอ เราพลาดตรงไหนนะ ตรงที่สะพานมันตรงยังไงล่ะใช่สะพานมันต้อง ไม่ตรงมันต้องสโลปลง ย้อนกลับไงไว้เขียน ไหนลองไปดิ เฮ้ย มันอยู่นะ <laughs> อ่ะ เฮ้ยเรามาถูกทางแล้ว เรามาถูกทางแล้วครับ เราจะต้อง ก็อาจจะต้องการเสา แล้วก็เสานี้จะพยุง ทั้งซ้ายขวาเอาไว้ให้มันสมดุลกัน และ เฮ้ย กูกำลังจะดีใจ <laughs> โอ้โหยังไม่ได้อีกเนี่ย เราต้องเพิ่มให้มันแข็งแกร่งเข้าไปอีกอย่างนั้นเนี่ย เขานี่แหละสะพานของเราก็จะ นะฮะ นี่เลยลูกตุ้มมันเนี่ยโอ้ ไป เฮ้ย สุดท้ายก็ร่วงอยู่ดี นี่แหละสะพานแขวนที่สุดยอด แค่นี้เราก็จะสามารถรองรับแค่นี้ก็จะสามารถรับน้ำหนักของรถคันนี้ได้เอ้ย แค่นี้ก็รองรับน้ำหนักได้แล้วไงล่ะ แค่นี้แหละเราก็จะรับน้ำหนักได้ของจริงแล้วในงบที่ไม่เกิน 7,000 นะ ได้แล้ว ฮะ นี่คือการผสมประสานระหว่าง Siberian and Siberian Hongse แล้วก็ เทคนิคการประกอบสะพานแบบ Siberiano ได้เป็น ที่อะไรวะอ้าวเกิน ไหนลองไปถ้าเกินไป เฮ้ย ผสมผสานระหว่างอะไรวะลืมแล้วที่กูพูดที่อะไรวะ สเปเรเซียนไอ้สเปเรียนไอ้ 7,500โอ้อะไรเนี่ย โหเราอยู่อันดับที่ 999973มันอ่อนดอยมันอ่อนเกินไปไม่เอาไม่ชอบอันดับนี้ จะต้องมีวิธีที่ อ๋อนี่ยังไม่เกินละ ตอนนี้จะเปราะนิดนึงแต่ว่าไปเถอะนะลูกพ่อเฮ้ยไปเฮ้ย ผ่านไหมเนี่ยถือว่าผ่านไหมเนี่ย
Nope.
เอา ไอ้เหี้ยรอฟรี
Hey, what happened?
เอา ก็ขึ้นฝั่งแล้วไง ว่าไหมเจ้าแกะ
Nope.
ไอ้เหี้ย แกะไม่สนใจเหี้ยเลย กวางนี่กวางหรืออะไร โอ้เขาผ่านแล้วเนี่ย เราจะเป็นสเปดิโนแอสเปร ทุยเฮ้ย เอาวะเอาวะเอา ในราคา 6,500 มันไม่ถึง 7,000 แต่กูว่าไม่กูติดอันดับที่ 9999973 เหมือนเดิมเลย อันดับ15ฮะ อันดับ15ทำไมมันใช้0 บาทเองวะ โอ้ไปแล้วเชื่อว่าทุกคนจะต้องสร้างอะไรลงมาตรงนี้แน่นอนเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ ทำ เราจะไม่ทำกันนะฮะ เพราะว่ามันซ้ำ เราไม่ชอบอะไรซ้ำๆนะฮะ สไตล์ ล่มนะฮะ นี่คือการทำสะพาน โอเคเอาล่ะ ล่มไม่ work ฮะ เชื่อว่าสะพานนี้มันจะต้อง ผ่านฉลุยอย่างแน่นอนเพราะว่าเรา สร้างขึ้นมาอย่างดีไงนะ แตก ไม่ work อย่างนั้นเหรอ นี่มันเป็นสะพานที่สุดวิเศษที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะมันยังไม่ work อีกเหรอนะ ฉลุย โอ้โหเอ้ยขาด แต่ก็ยังได้อยู่ แถมอยู่ในงบที่พอเหมาะเลย 7,300 เนี่ย สมประสานกันลงตัวแบบ คาปูชิโน่ โอ้โหผ่านฉลุยอะดูดิ เฮ้ยสั่นทำไม แต่ว่างบมันเกินอะ ต้องตัด <laughs> งบออกอะ เข้าใจไหมงบมันเกินอะนี่ ไปได้ไหม เริ่มสั่น <laughs> เริ่มสั่น แดกงบไป โอ้ ข้อหาแดกงบประมาณไม่ยอมซื่อตรง เข้าใจไหมมันจะเป็นอย่างนี้ อู้ฉลุยว่ะ นี่ไงล่ะแดกงบมา แดกงบประมาณ ไป ไงเรือผ่านได้ฉลุยเลยครับเป็นไง ไม่โดนสะพานเลยนะฮะฉลุย